นายภูริวัฒน์โชตินพรัตน์นายอำเภอลับแลและนางสุภาวดีโชตินพรัตน์นายกกิ่งกาชาดอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ชวนชิมของอร่อยที่ร้านเจนีของทอดเมืองลับแลตั้งอยู่บนถนนราชอุทิศซอยหนึ่งเขตเทศบาลตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ห่างจากตัวเมืองอุตรดิตถ์เพียงห้ากิโลเมตรซึ่งร้านนี้เป็นตำนานของทอดเมืองลับแลหนึ่งเดียวที่เปิดทุกวันนานกว่า สี่สิบเจ็ด ปีลูกค้าจะนั่งทานหรือซื้อกลับบ้านเป็นของฝากก็เริ่มต้นเพียงชุดละห้าสิบบาท นางทัศนีกันขันคำหรือเจนีอายุหกสิบแปดปีบอกว่าเปิดร้านนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เริ่มต้นขายเต้าหู้ทอดแต่เด็กๆไม่ค่อยชอบทานเต้าหู้ทอดจึงเกิดไอเดียแนวคิดนำทุกสิ่งที่กินได้และมีในชุมชนมาชุบแป้งลงกระทะทอด เช่นเกี๊ยวขนมปังหน้าหมูข้าวโพดปอเปี๊ยะเห็ดผักนานาชนิดกุ้งทอดตีคาโคลูกชิ้นฮอทดอกและเมนู signature ที่ขายดีและต้องได้กินคือหน่อไม้ยัดไส้หมูสับโดยจะทานกับน้ำจิ้มสามรสสูตรเด็ดของทางร้านขายราคาเริ่มต้นเพียงชุดละห้าสิบบาท สำหรับหน่อไม้ยัดไส้หมูสับรับซื้อจากชาวบ้านนำมาถนอมอาหารเป็นหน่อไม้อัดเพื่อจะได้มีวัตถุดิบตลอดทั้งปีส่วนผสมของแป้งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านส่วนน้ำจิ้มจะมีส่วนประกอบสำคัญคือถั่วลิสงคั่วและป่นเองพริกสดปั่นผสมกระเทียมไทยน้ำเชื่อมที่มีส่วนผสมของน้ำมะขามเปียกจึงทำให้มีรสชาติหวานและเค็มนิดๆเมื่อนำมาจิ้มกับของทอดกลมกล่อมลงตัวเป็นที่ชื่นชอบและบอกต่อมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับใครที่สนใจเปิดร้านทำมาหากินสร้างรายได้ก็ไม่มีหวงขอเพียงจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมยินดีส่งมอบเคล็ดลับให้กับทุกคนเพื่อต่อยอดและยังคงให้ของทอดอยู่คู่เมืองลับแลตลอดไปสำหรับร้านเจนี่ของทอดลับแลเปิดทุกวันอยู่ย่านถนนของกินลับแลห่างจากตัวเมืองอุตรดิตถ์ห้ากิโลเมตรหรือสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า นาคาคารดำรายงาน
จิ้มของเราก็จะเป็นสามรสเงี้ยค่ะ ค่ะ จะมีสามรสนะคะ เปรี้ยว เค็มเผ็ดหวานอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เราจะออกเปรี้ยวนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ คือจุดเด่นก็คือจะมีถั่ว ถั่วที่เราคั่วเองเนี่ยค่ะ ค่ะ ของทอดก็จะมีแปดเก้าอย่างถึงสิบอย่างเนี่ยค่ะ ช่วงถ้าของไม่ขายก็จะมีครบทุกอย่าง เกี๊ยวหน่อไม้เต้าหู้ขนมปังเผือกผักข้าวโพดกุ้งปอเปี๊ยะ เนี้ยค่ะเห็ดเข็มทองผักบุ้งทอดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย เหมือนกับญาติป้านีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ป้านีเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดเริ่มจากที่ว่าเด็กไม่ชอบทานผัก นะครับแล้วก็ทำให้น่าทานขึ้นนะครับงั้นการเข้ามา ป้านีก็จะใส่รายละเอียดเทคนิคเครื่องปรุงต่างๆซึ่งมีรายละเอียดแต่แต่ละอย่างนะครับซึ่งถ้าอยากรู้นี่ต้องมาชิมเองนะครับว่ารสชาติมันต่างจากของทอดที่อื่นยังไงนะครับมันอธิบายไม่ได้ต้องมาชิมก็นายอำเภอก็รับแลมาเชิญมาชวนมาชิม แล้วก็มาพักที่ลับแลนะครับ นอกจากมีทุเรียนแล้วเรามีร้านของทอดที่เป็น signature ของอำเภอลับแลครับ เฮ้เลยเอ
เฮ้
เอ